Hello Thailand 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 Hello Thailand
น้องมารับรางวัลค่ะ
Hello Thailand
หลายหลายยิ้ม
You will sing a song Thai style?
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ มันไม่เห็นหน้าไง
Hello Thai
เป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ ท่านสีอื่นก็ที่ว่าได้ยิน
ขอให้ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ ขอให้ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ นี่คือเสียงประกาศจากส่วนกลาง นี่คือเสียงประกาศจากส่วนกลางขณะนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที อยากจะถามว่า ง่วงไหมอ่ะ
ง่วง
เมื่อยป่ะ อยากเอ็กซ์ไซส์ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าพวกเรากำลังสบายตบมือพัก ถ้าถ้าตกอย่างนี้ก็เกาขาคนข้างดีกว่าครับ ถ้าพวกเรากำลังสบายตบมือพัก โอ้ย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 
ต้องเคี้ยวไหม
โอ้
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เมื่อกี้เขาไม่บอก
โอ้ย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  เอาเพลงมา
เพลงอะไรอ่ะ
เสียงตบมือมานะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ พวกเราทุกคนนะครับรู้สึกดีใจมากและเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาในวันนี้นะฮะ ผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย มีดีหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นนะฮะ
ใช่
ผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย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  ไม่ต้องมีใครสอนนะฮะโรงเรียนไม่เคยสอนนะ นะฮะแล้วผมอยากจะให้แฮชแท็ก Hello Thailand เนี่ยดังไกลไปทั่วโลกนะครับฝรั่งบางค่าเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนะก็อยากแฮชแท็ก Hello Thailand นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอเก็บภาพนะครับ
เสียดายเนาะแม่ไม่ได้ไปเห็นมองข้างหน้าลูก
ผมโห่ พี่หิ้วแล้วก็พูดว่า Hello Thailand โอเคไหมฮะ เอาละครับช่างภาพช่วยเก็บนะครับ โอ้ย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  Hello Thailand
นะคะ Thank you very much for the performers. Wow, very beautiful. มีพลังมาก ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะต้องบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เน็ตไอดอลของเรานะคะ ส่งพลังให้กับทุกท่านจริง ๆ นะ ไม่ต้องให้ใครสอนเลย เพราะว่าสื่อของเราเนี่ยก็ถือว่ามีอิทธิพลมาก ๆ นะคะ แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นจาก วี ที อาร์ แล้ว เพียงแค่เราโฮฮิโฮฮิโฮฮิโฮ
ลูก ใช่ค่ะลูกหล่อมากวันเนี้ย
แค่นี้ ทุกคนก็พร้อมที่จะฮิวมาพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรานะก็จะได้มามองถึงนะคะภาพรวมกิจกรรมค่ะสำหรับ เน็ตไอดอลเอเชียเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ของเรากันด้วย และในวันนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติค่ะจากท่านรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ท่านจะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เพื่อกล่าวต้อนรับทักทายและทำการเปิดงานนี้อย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิธิศรีแพรค่ะ
ใช่เนี่ย
โอ้ ก็โหกันไปแล้วนะครับ ก็พอได้นิ้วก็ตาสว่างกันนะครับ Hello เน็ตไอดอลเอเชีย How are you?
Hello.
Fine นะครับ
I'm fine.
ก็
I'm fine, thank you, and you?
เรียน ท่าน กัปตันกุญชร ณ อยุธยานะครับ รองผู้ว่าด้านตลาดเอเชีย ท่านสมานศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณกิตินะครับ กรรมการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ อาจารย์ประการณสงขลานะครับ ประธานสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนนะครับ ท่านแขกที่ผู้มีเกียรติ เน็ตไอดอลแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นผู้แทนท่านผู้ว่าการซึ่งท่าน
เต้าก็หล่อค่ะแม่
ครับก็เพื่อมากล่าวต้อนรับและกล่าวเปิด
ลูกหล่อมากค่ะ
งานนี้นะครับ ก็ แน่นอนนะครับทุกวันนี้เราคงทราบกันดีว่าเรื่องของสื่อดิจิทัลสื่อออนไลน์นะครับ และการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ดูกันแบบสงบสงบนะคะอย่าปวดหัวกันนะคะ
เป็นสื่อที่ทุกหน่วยงานนะครับทุกองค์กรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เอามือสีเป็นยังไงเสือไล่
แล้วขณะเดียวกันพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับก็มองหา
อันนี้กระดาคนนี้ ไม่จะทำให้เขารู้ไงว่ามีกล้องไง
คนที่จะมาชี้นำที่เราเรียกว่า Key Opinion Leader
แต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เห็นอย่าง
หรือว่า Influencer นะครับเพื่อที่จะช่วยรีวิวช่วยบอกกล่าวว่าบริการที่เขาจะไปใช้นั้น มันน่าสนใจเพียงไหนนะครับขณะเดียวกันก็แน่นอนนะครับก็มีหลายคนในโลกนี้นะครับชอบใช้อินเทอร์เน็ตชอบใช้สื่อออนไลน์โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียก็ได้มีการสร้างตัวตนขึ้นมานะครับแสดงออกซึ่งความสามารถในรูปแบบต่างๆในแง่ของการพูดการเต้นการร้องการรำนะครับจนมี follower จำนวนมากเราเรียกกลุ่มคนเหล่านี้ว่าเน็ตไอดอลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะดังในชั่วค่ำคืน
แม่ คือตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะ อันนี้คืองานแถลงข่าวนะคะ จะไปรับรางวัลอีกทีคือชั้นสิบค่ะตอนเที่ยงค่ะมาได้เลย
แล้วก็มาแล้วก็ไปจำนวนมาก แต่แน่นอนนะครับเราก็อยากให้สิ่งเหล่านี้มันมีความยั่งยืนนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เน็ตไอดอลต่างๆที่ดังขึ้นมานะครับเราถ้าเกิดเรามีการรวมตัวกันนะครับแล้วใช้ประโยชน์จากเขาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับ
เราเนี่ยเป็นคนแชร์
นโยบายรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับจน
บ่สิได้สดชื่นสิได้มีแห้ง
แน่นอนนะครับว่าการท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมอันดับต้นๆที่ทุกรัฐบาลพูดถึงแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับ
มือสิได้ว่าสั่นมือคือเย็นแท้ นี่ครั้งที่สองแล้ว
ซึ่งในปีนี้ก็เราก็ได้รับโจทย์มาในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวในแง่ของรายได้ต่างๆนะครับจำเป็นที่จะต้อง
ใช่
โปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ให้ประเทศไทยของเรานั้นยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเช่นเดิมครับรวมถึงนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยากให้เดินทางท่องเที่ยวที่เมืองไทย
มันไม่น่าที่จะมานั่ง คุยกับ เป็นค่าตาเลยแม่ แม่แต่ก็ได้ยิน
สิ่งที่เรานำไปประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทประเทศไทยนั้นเรา ก็แน่นอนสากลก็บอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้จักกันมานานก็คือไทยเนี่ยหรือความเป็นไทยซึ่งตอนนี้เราก็พูดถึงว่านั่นคือเสน่ห์ไทยนั่นเองนะครับ เสน่ห์ไทยที่เราสามารถจับต้องได้นะครับตอนนี้ที่เราพูดถึงนะครับตามแนวคิดในเรื่องของ Ignite Thai Tourism Thailand ก็คือเรื่องของ Five Must Do Must แรกก็คือ Must Taste นะครับก็คือเรื่องอาหารการกินนั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเน็ตไอดอลสายอาหารสายรีวิวสายกินนะครับก็สามารถมาช่วยกันประกอบขับเคลื่อนในเรื่องของ Must Taste ได้นะครับ Must ที่สองก็คือ Must Try อันนี้เป็นพวกสาย adventure สาย activity ต่างๆเป็นเรื่องของกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นชกมวยหรือกีฬาท้าทายกายใจต่างๆนะครับก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับส่วนอีกสายหนึ่งนะครับน่าจะเป็น ของสุภาพสตรีเป็นส่วนใหญ่ก็คือ must buy ก็คือเรื่องของช้อปปิ้งเรื่อ ของของฝากเรื่องของศิลปะหัตถกรรมของโอท็อปต่างๆที่เราต้องซื้อหากันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญในเรื่องของการกระจายกระจายรายได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกมัดหนึ่งนะครับก็คือมัด สี่นะครับก็คือเรื่องของเทศกาลงานประเพณีนะครับซึ่งทททนี้เราก็จัดมาเยอะมากนะครับตั้งแต่เริ่มต้นปีเขาดาวไปจนถึงปลายปีลอยกระทงอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้รวมถึง
อันนี้แม่บ้านเต้าค่ะ
งาน
อันนี้แม่บ้านเต้า
มหกรรม นานาชาติอีกมากมายนะครับแล้วสุดท้ายก็คือมัสซีก็คือตัวแหล่งท่องเที่ยวนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของท่องเที่ยวคงจะขาดไม่ได้ก็เรื่องการไปเยี่ยมเยือนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆซึ่งตอนนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับในเมือง ทั้งเมืองหลักและเมืองรองนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่พูดถึงเมืองรองแล้วเราพูดถึงเมืองน่าเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเน็ตไอดอลต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นเน็ตไอดอลคนไทยเน็ตไอดอลต่างประเทศนะครับซึ่งผมก็ทราบว่าในครั้งนี้เนี่ยมีการรวมตัวนะครับของนอกเหนือจากเน็ตไอดอลคนไทยแล้วยังมีจากเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะไม่ใช่น้องลีน่าค่ะ
ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับสมาคมนะครับเน็ตไอดอลเอเชียทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะครับประธานสภาและก็ทางสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก จุดประกายหนึ่งนะครับเป็นจุดประกายที่เรียกว่าการที่ส่งเสริมให้ประเทศไทยกลายเป็น Hub of อาเซียนนะครับและแน่นอนนะครับว่าเราจะได้ทราบถึงความรู้สึกนึกคิดของชาวต่างชาติว่ามีความประทับใจต่อประเทศไทยในด้าน